เออมันเอ้ยเออมันจริงเลยแล้วแบบว่าแล้วในเนี้ยก็จะมีการแซวกันว่าแบบเห็นเขาแซวกันว่าหมออ่ะมีหมอคนหนึ่งอ่ะจมน้ำบ่อยมากแค่กูจะเป็นหมอที่รถชนบ่อยมากแน่เลยชิบหาย
<laughs>
กูรู้ตัวว่ากูได้ฉายาแล้ว แต่แบบเซิร์ฟนี้คนยังไม่ค่อยเยอะก็โอเคแหละส่วนใหญ่ก็ friendly มีคนอยู่ดีก็แบบว่าเออมามาคุยด้วยด้วยแล้วก็มาแนะนำอาชีพ มันใช่ตัวกูเออใช่ตัวกูตอนนี้เห็นกูเห็นพระจันทร์กับเมฆสีฟ้า
มันเป็น อ่า New World <laughs> กูเรียกอะไรดีวะ <laughs> คิดไม่ออก
เออเออแล้ว อุ้ยทำไมวิ่งไวจังแป๊บนึง map ยังไม่โหลด
ทำไมไม่โหลดวะ
เฮ้ยเฮ้ยมันทำไมมันไหลอ่ะ
เอ้ามึงไปยืนตรงนั้นเหรอกูว่ามึงน่าไปยืนไปยืนตรงตรงพื้นที่แบบมันไหลเว้ย
อ๋อ กูเดน map มันยังไม่โหลดเว้ย
หนูขยับน้องหนู
เออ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 กูกูพยายามเดินกลับที่
อยู่ไหนวะ เอากูเห็นมึงละ
มึงกูไหลลงมาตรงทางเลย อ้าวตายแล้ว
<laughs> โอเคตายแล้ว
เอ้าไม่ตายเอ้ามึงเมื่อกี้มันขึ้นอู่แล้วนะเว้ยไม่เห็นตายเอ้าเอ้า
ตัวมึงชื่ออะไรวะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ตัวมึงชื่ออะไรวะ
ชื่อเบลลาดอนน่า
อ๋อนี่ไงนี่อยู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 ่จุดเกิดแล้วเนี่ย เนี่ย <laughs> ล้มเฉยเลยมึงเลย
บั๊กแล้ว กูออกเข้าใหม่แป๊บนะ
เออเออ นี่เดาเดาเดาไปปล้นบ้านคนอื่นไหม เข้าไปนั่งบ้านคนอื่นมึงแบบโหลดยัง
map อะโหลดแล้วนิดนึงแต่ตัวกูอะไม่มา
<laughs> แป๊บนึงเน็ตกูไปแล้วอ่ะ
กูว่าไม่ต่างกันหรอกกูเน็ตกูกูว่าเน็ตกูก็ไม่ต่างกันกับมึงอะคอมกูแม่งรับเน็ตแปลกใช่ไหม
เฮ้ยอีกเจ็ดวิอีกห้าวิอีกห้าวิมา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 ลองมาลอง
แล้วกูต้องกูต้องทำยังไงอะ
นี่นี่มาลองนี่มาเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านมานั่งมานั่ง
เฮ้ยกูเกิดแล้ว
มานั่งมานั่งมา
กูมาแล้วทำไมกูตัวสูงจังวะ
นั่ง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 หาที่นั่งหาที่นั่ง
นั่ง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 ไงอะ
เออ ก็เดินเดินชนเก้าอี้เดี๋ยวก็นั่งเออนั่นแหละเอาแล้ว
อ๋อนั่งแล้วนะ ตัวละครกูทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้วะ
<laughs> หน้าแบบหน้าคมจัดๆอ่ะมาแล้ว
มึงมึงทำความมึงให้กูแบบ get แบบนี้แป๊บนึงนะกูกำลังงง
อ๋อแบบนี้มันเก็ตง่ายๆมากนั่งเฉยๆห้าสี่สามสองลงไปแล้วครับ
โอ้โห
เฮ้ยกูแม่งค้างว่ะ
มึงเอฟเฟกต์โคตรอลังการอ่ะ
<laughs> เฮ้ยไม่ของกูแม่งแม่งบอกว่าแบบไม่โหลด <laughs> อุ้ย
มึงกูหมุน
อุ้ยหมุนหมุนเฮ้ยตกแบบ
โอ้โห เอ้าเอ้า ตรง map เอ้า
เอาเอาตกแบบเอาจบ
เอ้า อะไรวะถ้าเราไม่ได้อยู่ในบ้านน่ะจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
นะ ลดเลือดมันก็
ถ้าเราไม่ได้อยู่ใน
เลือดก็ลดเรื่อยๆแหละมั้งไม่รู้ดิกูเห็นเขาเล่นกันกูอยากลองเล่นเฉย
คนคิดแบบแม่ง genius ใช่ไหม
ๆเออโคตร genius เลยนะเว้ยจริงๆอ่ะ
อันนี้คือบ้านมันหลายแล้วใช่ป่าวะ
ใช่ไหลแล้วค่อยๆไหล
กูลุกได้ไหมอ่ะไม่ได้อีกอ๋อได้ได้
ลุกได้ลุกได้แต่มึงจะมึงจะอาอาจจะหลุดออกนิดนึงนะ
เออเออไม่เป็นไรกูอยากกูอยากเสี่ยงรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองอ่ะ
<laughs> ขอลอง
ไอ้
ขอลองไปแล้ว
มึง ไม่
ไม่
ไม่ถึงไม่ถึงสิบวิ กูไปแล้ว
ไม่ประเด็นคืออะไรวะเฮ้ยกูค้างเว้ยโอเคโอเคมาละมาละกูมาละ แม่งงี้ตีลังกาหมุนหมุน
มึงเกิดยัง
อืม
อ๋อ
อืมรอกูก่อนมาหนึ่งกูกูกูกำลังสไลด์ไป
เออเอาเลยเอาเลย
กูแม่งไกลว่ะกูแม่งไกลว่ะโอ้เอา
อัน
จบแล้วกู
แล้วอะไรคือ เกณฑ์ว่าเราจะชนะวะ
ฮะ มันจะมีปลายทางอ่ะมันมีปลายทางแบบว่าเส้นชัยอ่ะถ้าเรารอดไปได้ใช่ปะล่ะ เราจะเข้าเส้นชัยแล้วก็ชนะแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลย
โอ้ โอเคโอเคโอเค
<laughs> เอาไหมตั้งเป้าวันนี้เรา
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ให้เราเราต้องให้ได้หนึ่งรอบอ่ะเอาวะ
อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้สักรอบเลยเหรอ
ยังไม่ได้
ไอ้เหี้ย เล่น
<laughs> อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนละ
นิดนึง เดี๋ยวกูกลับไปหา
พอ
กูวิ่งเล่นอยู่มึงแล้วแล้วเกมเนี้ยการชนะมันไม่ได้อยู่ที่เราเลยนี่มันอยู่ที่
ใช่เฮ้ยเฮ้ยไอ้เท่าไอ้เท่ากูกูเข้าไม่ได้
มันมันอยู่ที่แบบ เอาเข้ามาเข้ามา
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ไอ้เหี้ย ไม่แต่แบบมันมันไม่ได้อยู่ที่เราเลยนี่วะ
มา เออมาอยู่ที่บอกว่า
มันอยู่ที่มันอยู่ที่เกมล้วนๆเลยนะ
ไม่อยู่ที่บอก เออ
มึงนั่งอยู่ไหนวะ
ข้างๆมึงนี่ไงเนี่ย
ฮะ ไหนวะ โอ้โหแล้วเพลงโคตรมุงมิงอ่ะ
<laughs> ไอ้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาดูในในตอนที่กูลงแล้วเว้ย อารมณ์แบบว่ากึกกึกมากๆแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างวะคือมุมมองกูแม่งแบบลอยกลางอากาศว่ะ โอเคมาละ
มันหมุน
หมุนใช่ไหม
มันหมุนอยู่นั่นแหละโอ้ย มึงมันเป็นแบบที่ดูไม่กินสเปคที่กินสเปคชิบหาย
ไม่หมุนไปดิ
บ้านทำไมบ้านไม่มีพื้นแล้ว
บ้านพื้นหายเรียบร้อยลงที่เดิม
แล้วเราจะชนะได้ยังไงวะ
<laughs> ไม่รู้แม่ง เอาวะอีกสามรอบถ้าเราไม่ได้เราเลิกเลยมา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 อีกสามรอบถ้าไม่ได้เลิกเล่นแม่ง
นั่งนั่งนี้ได้ปะ
นั่งด้านนอกไงเฮ้ยกูกูข้างบนได้ปะวะ
เออ
มันขึ้นได้ไงมันขึ้นยังไงวะ
มีที่เดียวอ่ะเออขึ้นได้ปะ
ไม่ได้
มันต้องมีปีก
เออเสียดายวะนี่อ่ะ
ไอเทมที่เป็นคอปเตอร์ไม้ไผ่อ่ะ
อ๋อไหนไหนไหน
ที่ต้องเสียตังค์อ่ะ
ทำจะแดกข้าวแทบจะไม่มีเลยมาแล้ว
โดนนั่งข้าง นั่งข้างนอกแม่งเท่ว่ะ
อืมดาวกูว่ามึงไปว่ะกูว่ามึงไปว่ะ
มึงมึงมึง ไม่ไปไม่ไปหรอกไม่ไปไม่เราไปกันหมดเลย
ไปไป ไปคู่
ไม่ใช่แค่กูมึงก็ไป
เดี๋ยว
มึงลองนั่งข้างนอกดิประสบการณ์จริง
ได้ได้มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้กูนั่งแล้วเนาะ นี่ไงกูนั่งแล้วกูนั่งแล้วไปไป
เออ มึงจะได้เห็น
ไปแล้วโอ
มึง้แล้วแม่งไหลไม่รอใครเลยเราอยู่กันอยู่สามคนเนี่ย
เออ
กับเพื่อนผู้รับชะตากรรม
ไปแล้วโอ้โหไม่เลย
อ๋อเหรอ
ไปโอ้แตกอื ม
ดังอ่ะ
อืมอืมแม่งถ้าเป็นชีวิตจริงอ้วกแตกแล้ว
มึงตายตั้งแต่มันกระแทกดอกแรกแล้ว
ใช่
มันแบบกระแทกดอกแรกแล้วก็ไปแล้ว
<laughs> ลงจุดเดิมเลย
ไอ้ มึงมันเกี่ยวกับ balance ปะวะ
เหรอวะไม่รู้ดิ
เออ
เอางี้อันนี้รอบสุดท้ายละตัดสินเลย
มึงมานั่งมุมมึงนั่งมุมเออเออ
นั่งมุมอ่ะผมนั่งมุมฝั่งนี้แล้วกัน
มึง มึงนั่งแบบมุมมุมต่างมุมต่างจากกูอ่ะเออเผื่อเผื่อมันเผื่อมันจะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
balance กัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ความชิบหายแล้ว
คือ ไอ้เดา
ว่าว่าว่า
ถ้าทฤษฎีมึงเป็นจริงใช่ไหมที่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับ balance อ่ะบ้านมันจะเบามากเลยนะเว้ยเอาจริงอ่ะ
ไอ้
ทำไมวะเกิดอะไรขึ้น
มึงกูมาแต่ตัวกับเก้าอี้
<laughs> น้องเดากับเก้าอี้คู่ใจว่ะเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้เราได้วะไอ้เดายังรอดอยู่
ไม่ได้กูตายแล้ว มึงแล้วกูหลุดออกมากับเก้าอี้คืออะไรวะ
เอ้ากู
ไอ้ชิบหาย
เอ้ยไอ้เดากูล่วงเอ้ยเดาเป็นไงบ้างวะ
กูกูเกิดใหม่ละ
ก็มาโอเคฮะเอาต่อต่ออีกรอบก็ได้ปะรอบสุดท้ายอันนี้ของจริงละ
เออรอบนึง
มามามา
ของจริงฮะ
อันนี้เราจะเป็นรอบสุดท้ายถ้าเราแพ้เราตาย เราจะเลิกเล่นไอ้แมปนี้
เออ มีคนรวยว่ะมีคนรวยว่ะ
ไหนวะ
เมื่อเมื่อกี้มันดึงสปริงแล้วแม่งก็ติดบั๊กหายไปแล้วเว้ย
เอา <laughs> มันดีหรือไม่ดีวะ อ๋อเนี่ยเนี่ยนี่ไอ้สปริงคนที่ถือสปริงอยู่อยู่อยู่ด้านนอก
โอ้โกงชิบหายพวกมีตังค์
อ๋อไม่ไม่ไม่มีคนหนึ่งติด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะอะไรวะ เอามันฟิวชั่นกันแล้ว
อะไรวะเนี่ย เอ้าคะเอ้าอ๋ออ๋อ
เอา
เอ้ยเอ้ย มึงมันแหลกกว่ากูเล่น จี ที เอ อีก
<laughs> เฮ้ยอันนี้เกมปราบเซียนว่ะ
ยัง กูเล่นเกนชินในมือถืออะประมาณเนี้ยเลย
ไงบ้างครับตอนนี้ดาวดาวเป็นไงบ้างวะของกูค้างว่ะ
เอ้ยแต่ยัง
เฮ้ยกูมาละ
เอ้ย ยังรอดยังรอดยังรอด
ยังรอดด้วย <laughs> กูปล่อยแล้วกูปล่อยดูสภาพการ
เอ้า
อืม แหลกละเอียด โอ้ย
เออก็มองอะไรกูมองอะไรไม่เห็นเลยนอกจากตัวกูที่หมุนวน
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยมุมกล้องแม่งเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ทำไมตานี้เงียบวะ
เออ
มึงอย่าทักดิ
ไม่ตาตานี้เงียบ หมายความว่ามันไม่มีแบบเพลงเหรอ เฮ้ย
กูลุ้นอยู่
เฮ้ยมึง เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้คือชนะยัง
เฮ้ยเดา เฮ้ยของจริง
ถึงเส้นชัยแล้วไง
เออด้านหน้าเนี่ยเอา
เหมือน เหมือนเลกกิ้งบอล
เอา เออ
หมุนอยู่
เอา
เหมือนเราเป็นลูกบอลน่ะ
เอาแม่งชนะเฉยเลยเว้ย
เอ้ยเอ้าเอ๊ะ
ไหนเดา เดาป้าป้าออก
เอ้า
ถึกแล้ว
เอ้าเอ้า
ไหนเดาอยู่ไหน
เอ้าเอ้า อยู่นี่อยู่นี่เอ้า
เฮ้ยเอาได้ไงวะเอาเฉยเลย
เอาก็จบกันไปแล้วนะครับกับ
ไปตรงนึง
Roblox Map
จบไปแล้ว นี่ได้ เหรียญตรา
มากอะไรวะเนี่ย
งงยิ่งไป
เอาเอา
กลับสปาเหรอ
เอาไอ้เหี้ย กูเผลอวะกูเผลอวาร์ปกลับมา
อ่า
กูไม่รู้
เอาเอาแล้วเอา เอาแล้วโอเคกูกลับละ
มึงเราต้องปิดคลิปโดยการที่เราเดินตัวเปล่าเว้ยไป
ก็นั่นนะ
เดินตัวเปล่าลงทาง
จัดไปจัดไปเลยไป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  ไปได้ไหม
เนี่ย ไป
กูไปแล้วไปแล้ว
เอาเอากูหันมุมกล้องไม่ได้ มึงถ้าเราวิ่งอะแม่งโคตรเหมือนเดอะแฟตอะ
ไปมาแล้ว พร้อมนะคือปิดคลิปธรรมดามันโลกไม่จำ
เออมันทำ
อ้า อ้า โอ้
กระดูกผิดรูปไปหมดแล้ว
เลือดกูเป็นไงวะโอ้สีส้มโอ้สีจะสีแดงแล้ว
โอเคหัวล้าน
เรียบร้อยแตกตาย
เฮ้ยมึงกูยังรอดอ้าวไม่รอด
อยู่ข้างกู